สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านเข้าสู่รายการ Millionaire On Air นะคะ รายการที่จะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักธุรกิจที่ประสบความสำเร็จจากหลากหลายวงการค่ะ และดิฉันดรสุธีราศรีเบญจโชตินะคะ คุณผู้ชมคะสำหรับเทปนี้นะคะ ดิฉันจะพาคุณผู้ชมไปพูดคุยกับนักธุรกิจที่มีความสำเร็จแบบยั่งยืน ไม่ธรรมดาค่ะ เธอเป็นนักธุรกิจหญิงนะคะ ต้องเรียกว่าทั้งเก่งและทั้งแกร่งค่ะ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมคะว่าความสำเร็จแบบยั่งยืนสร้างกันได้อย่างไร ขอต้อนรับนะคะ คุณสายพิรุณอินโทหรือว่าคุณแจงนะคะ นักธุรกิจระดับ President Diamond บริษัท แอมวิช ยูนิเทค จำกัดค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแจงค่ะ ช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราคุยกันมาหลายเทปแล้วนะ ขอให้อัปเดตนิดนึงว่าความสำเร็จแบบยั่งยืนเป็นอย่างไรบ้าง
ค่ะเจอกับคุณนกครั้งที่แล้วนะคะก็ประสบความสำเร็จในตำแหน่ง
ค่ะ
Double Diamond ค่ะ
ค่ะ
ก็ปัจจุบันทำแอมวิชมา 5 ปีแล้วค่ะ
ค่ะ
ปัจจุบันก็เป็นตำแหน่ง President Diamond
ขยับขึ้นมาแล้ว
ขยับขึ้นมาค่ะ
ค่ะ President Diamond นี่คือรายได้ต่อเดือนคือ
7 หลัก
7 หลัก โอ้โห
ค่ะ
ต้องบอกว่าความสำเร็จนี้เขาเรียกว่าอะไรคะ เป็นความสำเร็จแบบเติบโตขึ้นเรื่อยๆเลยนะคะ คุณแจง มีเคล็ดลับอย่างไร
ค่ะ
ที่เราจะทำให้เราสำเร็จในยุคสถานการณ์แบบนี้
คือในการที่เราจะประสบความสำเร็จในงานไหนก็ตามนะคะไม่เฉพาะงานนี้แจงมั่นใจว่ากว่าเราจะประสบความสำเร็จนะคะเราต้องเจอแน่ๆเลยอุปสรรคและปัญหาต่างๆเพราะฉะนั้น
ค่ะ ใช่
step แรกที่เราจะต้องมีเลยนะคะอย่างแรกเลยคือความมุ่งมั่นตั้งใจ
ค่ะ ก็คือเราต้องมีความมุ่งมั่น แต่สำหรับธุรกิจ MLM นะคะ
ค่ะ
ความมุ่งมั่นอย่างเดียวเพียงพอไหมคะ
ความมุ่งมั่นของเราอย่างเดียวเป็นแค่ส่วนหนึ่ง
ค่ะ
ในการที่เราจะประสบความสำเร็จค่ะ
ค่ะ
หากเรามีความมุ่งมั่นแล้วการมีทีม
ค่ะ
นะคะ
ค่ะ
ที่มีเป้าหมายและมีความมุ่งมั่นนะคะเหมือนกันกับเรา
ค่ะ
ก็จะเป็นปัจจัยส่วนที่สองที่จะทำให้เราเนี่ยประสบความสำเร็จได้ดีในธุรกิจนี้
ค่ะ ค่ะ อย่างนี้ดีกว่าคุณจางค่ะนุกในฐานะที่คุณจางเนี่ยเป็นคนที่ประสบความสำเร็จได้รายได้7หลักต่อเดือน นุกอยากรู้ว่าความแตกต่างที่จะทำให้คนสำเร็จกับไม่สำเร็จเนี่ยอะไรคือความแตกต่างคะ
คือจริงๆแล้วหลายๆคนนะคะเป็นคนหนึ่งที่เข้ามาทำแล้วเป็นคนมีศักยภาพ
ค่ะ
แต่ไม่ได้ประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้หลักๆเลยคือแจงมีความเชื่ออย่างหนึ่งว่าการทำให้มากพอและทำให้นานพอ
ให้มากพอกับนานพอ
คุณก็จะประสบความสำเร็จเพราะอย่างที่เราเคยได้ยินอยู่บ่อยๆว่าธุรกิจเนี้ยหากคุณมุ่งมั่นตั้งใจไม่มีล้มเหลวนอกจากคุณจะล้มเลิกไปก่อน
ค่ะ ก็คือถ้าเกิดคุณมีความมุ่งมั่นตั้งใจ แต่อย่าล้มเลิก
ค่ะ
แล้วความสำเร็จจะมาหาคุณ
ใช่ ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วอยากถามว่าในการที่เราอะค่ะ จะได้รายได้7หลักต่อเดือนในยุคนี้
ค่ะ
ด้วยสถานการณ์อย่างเงี้ยยากแค่ไหน
ไม่ง่ายนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าเป็นไปได้
ไม่
กับธุรกิจที่แจงทำอยู่
อัน อ้าวงั้นต้องถามเลยว่า แอมวิช เนี่ย เป็นไปได้ที่จะทำให้เราประสบความสำเร็จในยุคนี้อย่างไรคะ
ค่ะ คือหนึ่งค่ะธุรกิจของเราเป็นธุรกิจที่ตอบโจทย์ในยุคนี้คือเป็นธุรกิจที่เป็นอีคอมเมิร์ซ
ค่ะ
100% หรือว่าออนไลน์ 100% เลยทีเดียว
ค่ะ อืม
แล้วก็เป็นธุรกิจที่ความเสี่ยงต่ำมากในการที่จะเข้ามาทำธุรกิจนี้แต่กำไรเยอะมากด้วยเช่นกัน
ค่ะ ก็คือลงทุนน้อย
ลงทุนน้อย
ความเสี่ยงต่ำ
ความเสี่ยงต่ำค่ะ
ค่ะแต่สิ่งผลลัพธ์ที่เราได้ก็คือเป็นผลลัพธ์ที่เราพอใจ
ใช่ ผลลัพธ์ที่ทุกคนพึงพอใจเลยค่ะ
ค่ะ
ถามว่าธุรกิจแอมวิชทำไมถึงเป็นธุรกิจที่แจงมั่นใจว่าจะสร้างรายได้หลักล้านในยุคนี้ได้นะคะเพราะว่าต่อให้เราเจอสถานการณ์นะคะวิกฤตเศรษฐกิจใดๆก็ตามค่ะ
ค่ะ ยุคค่ะ ค่ะ
จากผลที่ผ่านมาแม้เราจะได้รับผลกระทบบ้างนะคะแต่เราก็ยังสามารถใช้วิกฤตนั้นมาเป็นโอกาสในธุรกิจของเรา
ค่ะ ค่ะ
จนมันสามารถเติบโตสวนกระแสจากผลลัพธ์ในปีที่ผ่านมาของนักธุรกิจแอมวิชค่ะ
ค่ะ อันนี้ก็คือการันตีด้วยตัวเอง
การันตีด้วยตัวเองและก็ทีมงานที่ประสบความสำเร็จในช่วงวิกฤตเศรษฐกิจ
ค่ะ
ในขณะที่ ธุรกิจอื่นหรืองานอื่นมีปัญหาค่ะแต่ผลลัพธ์ของเรากลับเป็น2เท่า
ค่ะ อยากให้พูดถึงข้อดีของ แอมวิช สัก3ข้อทำไมต้องเลือก แอมวิช คะ
ทำไมต้องเลือกแอมวิชนะคะหนึ่งแหละค่ะแอมวิชเป็นธุรกิจที่สามารถมาเริ่มต้นทำธุรกิจได้เลยโดยที่คุณไม่ต้องมีประสบการณ์ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แต่มาสามารถเริ่มต้นทำธุรกิจนี้ได้เลยและทุกๆอย่างค่ะคือเป็นบริษัทที่การตลาดเนี่ยคือรองรับในการทำธุรกิจให้สมาชิกได้ทั้งใน
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
part ของออนไลน์หรือว่าออฟไลน์ทั้งสอง
ค่ะ คือเขามีพร้อมทั้งสองอย่าง
เขามี แอมวิชมีความพร้อมมากๆในระบบหลังบ้านงานบริหาร
ค่ะ ค่ะ
การตลาดสื่อโฆษณาประชาสัมพันธ์ back office ทุกสิ่งอย่างนะคะซึ่งเราเนี่ยค่ะไม่ต้องเก่งไม่ต้องมีความรู้เรื่องพวกนี้เพราะบริษัทมีพร้อมเราแค่เอาความมุ่งมั่นตั้งใจของเราค่ะเข้ามาทำธุรกิจนี้
ค่ะ ค่ะ อืม คือ ค่ะคือของแค่ความมุ่งมั่นตั้งใจ
ใช่ค่ะ
แล้วทำอย่างไรให้สำเร็จแบบยั่งยืนแบบคุณแจงล่ะคะ
ทำสำเร็จแบบยั่งยืนธุรกิจนี้นะคะธุรกิจ MLM ที่เรารู้จักนะคะการที่เราจะประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนมันเกิดมาจากการที่เราต้องช่วยเหลือคนอื่นให้ประสบความสำเร็จเขาเรียกว่าโตเป็นทีม
ค่ะ ค่ะ อ๋อ ค่ะ
เอาจริงๆถ้าสำเร็จแค่ตัวเราเองมันได้แค่ช่วงระยะเวลาหนึ่ง
ค่ะ
ค่ะการสร้างยอดสร้างรายได้แต่ถ้าเราต้องการประสบความสำเร็จอย่างยั่งยืนหรือที่เราเรียกกันว่ารายได้แบบ
ค่ะ
passive income ในอนาคตมันก็ต้องเริ่มมาจากการที่เราเริ่มต้นอย่างถูกวิธีประสบความสำเร็จแล้ว
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามารถส่งต่อความสำเร็จเนี้ยให้กับผู้คนหรือว่าทีมของเราได้
อืม ค่ะแล้ววันนี้เราได้ passive จริงหรือยังคะ
ถ้าสำหรับเรานะคะรายได้เจ็ดหลักเนี่ยคือเราพอใจในระดับหนึ่ง
ค่ะ ได้ละ ค่ะ
แต่ถ้าทำให้มันมั่นคงและถาวรยั่งยืนมากกว่านี้คือการที่เราส่งต่อให้ผู้คนเนี่ยประสบความสำเร็จมายืนอยู่ในจุดของเราเนี่ยที่เรายืนอยู่ให้ได้เยอะที่สุดค่ะ
อืม ค่ะ ถ้าอย่างนั้นคนที่กำลังฟังอยู่เขาอาจจะคิดว่าก็เพราะว่าคุณแจงเนี่ยเข้ามาแล้วไงเข้ามานานแล้วก็เลยประสบความสำเร็จวันนี้จะเพิ่งเข้ามาแล้วจะสำเร็จอย่างคุณแจงได้จริงหรือไม่
จริงๆแล้วแจงเข้ามาทำธุรกิจแอมวิชเมื่อ 5 ปีที่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
เริ่มจากตัวแจงเองเนี่ยเป็นคนหนึ่งที่ไม่ได้มีความพร้อม
ค่ะ
ไม่ได้มีต้นทุนไม่ได้มี connection อะไรเลยแต่สิ่งหนึ่งที่มีคือต้องการเปลี่ยนแปลงชีวิตมีรายได้ที่มากพอต้องการมีชีวิตที่ดีขึ้นต้องการดูแลคนที่แจงรักให้ดีขึ้น
อืม ค่ะ
เข้ามาในวันแรกเมื่อ5 ปีที่แล้วนะคะก็เข้ามาคนเดียว
ค่ะ อืม
ไม่มีความพร้อมอะไรเลยค่ะ
ค่ะ
เราเข้ามาทำด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจของเรานะคะต้องการประสบความสำเร็จนะคะแล้วเรามาเจอธุรกิจที่ตอบโจทย์
ค่ะ อืม
ณตอนนั้น
ค่ะ
ทำให้เราสามารถนะคะทำธุรกิจจนค่อยๆประสบความสำเร็จขึ้นมาได้แต่สำหรับคนที่เข้ามาในช่วงนี้แจงอยากจะบอกว่ามันไม่ยากเหมือนเมื่อ5
ใช่
ปีที่แล้ว
คือกำลังจะบอกว่า แอมวิช เนี่ยมีความพร้อม
แอมวิชมีความพร้อมมากกว่า5 ปีที่แล้ว
ค่ะค่ะ
และที่สำคัญพอคุณเข้ามานะคะในทีมของเราค่ะก็มีระบบทำให้คุณสามารถเริ่มต้นลงมือทำด้วยระบบอย่างถูกต้องถูกวิธีได้เลยโดยที่ไม่ต้องไปคิดลองผิดลองถูกเลย
ค่ะ อืม
นะคะแต่ย้อนไปเมื่อ5 ปีที่แล้วที่แจงเข้ามายังไม่มีค่ะแต่แจงก็ยังสามารถนะคะทำธุรกิจนี้จนประสบความสำเร็จมาจนถึงทุกวันนี้ได้
นี่ค่ะ อ๋อวันนี้คุณแจงก็กำลังจะบอกว่าอย่าลังเลถ้าวันนี้คุณมีความมุ่งมั่นที่อยากจะสำเร็จให้ลองเข้ามาเลย
ใช่ ถ้าคุณมีความมุ่งมั่นอย่างแจงเลยมีความมุ่งมั่นอยากประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะกำลังมองหาโอกาสทางธุรกิจเครื่องมือที่จะตอบโจทย์ในเรื่องของเป้าหมายชีวิตของคุณอยู่เนี่ยอยากให้เข้ามาศึกษาดูค่ะเพราะวันนี้ใน
ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
part ของบริษัทนะคะมีความพร้อมทุกอย่างใน
ค่ะ
part ของทีมนะคะมีระบบนะคะที่การันตีความสำเร็จของคุณนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ด้วยความสำเร็จของผู้นำที่ใช้ระบบนี้ค่ะ
อืม ค่ะ แล้วสำหรับโปรเจกต์ล่ะคะได้ข่าวว่า แอมวิช ก็มีโปรเจกต์
ค่ะ
ใหม่ๆออกมาอยู่เรื่อยๆตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรบ้าง
ค่ะ ย้อนไปตอนที่เราเจอสถานการณ์โควิด -19 ค่ะซึ่งถือเป็นวิกฤตของหลายๆงานหลายๆธุรกิจเลยทีเดียวนะคะทางผู้บริหารของแอมวิช
ค่ะ ค่ะ
ยูนิเทค นะคะท่านประธาน
ค่ะ
ก็ได้ผุดโปรเจกต์นี้ขึ้นมาค่ะเป็นโปรเจกต์ MDX
MDX
ใช่ค่ะซึ่งโปรเจกต์
ค่ะ
MDX เนี่ย เป็นโปรเจกต์การลงทุนเพิ่มขึ้นมาจากแพ็กเกจการลงทุนเดิมนะคะปกติแพ็กเกจการลงทุนเดิมของเราจะมีอยู่
ค่ะ ค่ะ
3 แพ็กเกจ
ค่ะ
แพ็กเกจ MDX เป็นแพ็กเกจการลงทุนใหม่ที่เพิ่มขึ้นมาเป็นแพ็กเกจที่ 4 และเป็นแพ็กเกจที่เหมาะสำหรับคนที่ต้องการเป็นเจ้าของธุรกิจ
อื ม
และสร้างรายได้หลักแสนต่อวันได้จริงๆ
อ๋อ ค่ะ เหรอคะอย่างนี้ก็คือเหมาะกับผู้ประกอบการที่กำลังประสบปัญหาอยู่ใน่ช่วงนี้ใช่ไหมคะคือถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะเป็นผู้ประกอบการแต่ไม่อยากจะลงทุนเยอะหรือผู้ประกอบการคนไหนที่กำลังเกิดปัญหาก็ลองให้มาศึกษาโปรเจกต์นี้
ใช ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ จริงๆแล้วโปรเจกต์นี้เป็นธุรกิจเลย คือความพิเศษคือเป็นแพ็กเกจการลงทุนที่ลงทุนครั้งเดียว
ค่ะ
คืนทุนแล้วธุรกิจนี้สร้างผลกำไรให้คุณได้ตลอดไปเลย
ค่ะ
MDX ค่ะเป็นแพ็กเกจที่
ค่ะ
ปลดล็อกในเรื่องของการรับรายได้รายวัน ซึ่งมันจะสามารถทำให้นักธุรกิจค่ะ
อืม
สามารถมีรายได้
ค่ะ
7 หลักต่อเดือนได้ง่ายขึ้นค่ะ
7 หลัก อ๋อก็คือนี่ไงออกเครื่องมือมาช่วยละเพราะฉะนั้น่วันนี้ถ้าคุณกำลังสงสัยอยู่ว่าเป็นเพราะว่าคุณแจงทำมาก่อนมีประสบการณ์ไงถึงสำเร็จคุณแจงก็จะบอกไม่ใช่
ใช ไม่ใช่
เรามีโปรเจกต์อื่นๆค่ะ
เอาจริงๆแค่ลำพังตัวความมุ่งมั่นของเราอย่างเดียวไม่พอ
ค่ะ
มันก็ต้องมีปัจจัยอื่นที่สนับสนุนเราตรงนี้ด้วย
ใจค่ะ ก็คือต้องบอกว่าในการที่เราจะประสบความสำเร็จถ้าเรามีความมุ่งมั่นเราก็ต้องหา partner ที่ดี
ใช่ค่ะ
เลือก partner ที่ถูกต้องแล้วก็จะพาคุณไปสู่ความสำเร็จ
ใช่ค่ะ
ได้
ความสามารถ
ค่ะ
ที่ปราศจากโอกาสก็ไม่ได้มีผลลัพธ์ที่เราพอใจ
อืม
ต่อให้เราอะค่ะ มีความมุ่งมั่นตั้งใจแต่เราไปอยู่ในเครื่องมือที่มันไม่ได้ตอบโจทย์ค่ะ
ค่ะ คราวนี้ขอถามคุณจันนิดนึงค่ะว่าในฐานะที่เราเป็นยุคออฟไลน์ต้องบอกว่าการที่เราเปลี่ยนถ่ายจากออฟไลน์มาสู่การตลาดออนไลน์มีความยากไหมคะเพราะว่านุกเชื่อว่าหลายคนเนี่ยออนไลน์เนี่ยก็คือเหมาะกับเด็กๆแหละขายของทำอะไรไปเรายังรู้สึกว่าโหให้เราไปทำอะไรอยู่บนออนไลน์มากๆเราก็ไม่อยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ พอเราพูดถึงออนไลน์
ค่ะ
คนทั่วไปก็จะมองว่าเป็นการขายของออนไลน์
ใช
เป็นการโพสต์ขายรีวิว
่ ค่ะ
นู่นนี่นั่นถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ
ในความรู้สึกของแจงเมื่อก่อนแจงคิดแบบนั้นค่ะแต่พอเราได้เข้ามาจับธุรกิจเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
คำว่าออนไลน์ของเรามันเปลี่ยนไปค่ะ
อืม
ตัวแจงเองก็พื้นฐานคือมาจากออฟไลน์ 100% ค่ะ
ค่ะ
แต่พอมาปรับเปลี่ยนวิธีการมาทำออนไลน์ค่ะ
ค่ะ
ออนไลน์ของ แอมวิช ยูนิเทค ไม่ใช่การไปรีวิวหรือโพสต์ขายสินค้า
ค่ะ
แต่เป็นออนไลน์ขยาย
ค่ะ
ธุรกิจค่ะ
ค่ะ
แจงแค่เปลี่ยนวิธีการที่เราเคยทำออฟไลน์ค่ะ
ค่ะ
ย้ายเข้ามาอยู่ในออนไลน์
อ๋อคือแค่เปลี่ยนช่องทางแหละว่างั้นเถอะ
เปลี่ยนช่องทางจากการที่เราออกไปพบเจอผู้คน
ค่ะ
แต่ในสถานการณ์ล็อกดาวน์ที่ผ่านมา
อย่างนี้ ใครก็ไปไม่ได้
ก็ไปหากันไม่ได้เนี่ยแจงเปลี่ยนจากการไปพบเจอมาเจอกันในโลกออนไลน์
ค่ะ ใน ค่ะ
ในไลน์ใน Facebook ในโทรศัพท์
ค่ะ ค่ะ
แต่ ทุกอย่างยังคงเหมือนเดิมแต่เปลี่ยนจากการที่เราไปพบเจอเขา
เดิมค่ะ ค่ะ
เราสามารถเจอกันได้ตลอดเวลาเลยนะคะผ่านหน้าจอมือถือ
ค่ะ ค่ะ ก็คือคุณแจงเลยจะบอกว่าอย่าไปกลัวออฟไลน์ออนไลน์ก็คือเหมือนเราเล่นไลน์นั่นแหละเล่นโซเชียลมีเดียต่างๆ Facebook อะไรมาเจอเพียงแต่ว่าของทางคุณแจงเนี่ยเล่นแล้วมีรายได้
ใช่ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ
โดยปกติคือเราก็อยู่กับโทรศัพท์ตลอดเวลา
ค่ะ
เราเล่น Facebook เราแชทไลน์
ค่ะ ค่ะ
ต่างๆนานานะคะหลายๆคนก็อาจจะใช้ช่องทางมากกว่านี้นะคะ
ค่ะ
ตอนนี้เราเพิ่มขึ้นมาว่า ไลน์นี่แหละ Facebook นี่แหละแต่สร้างเป็นธุรกิจที่สามารถทำให้เรารับรายได้ได้อีกช่องทางหนึ่งค่ะ
ค่ะ อืมโอเคอาจารย์คะอยากจะให้บอกเคล็ดลับความสำเร็จแบบยั่งยืนด้วยนะว่าทำอย่างไรถึงจะได้7หลักอย่างต่อเนื่องแบบนี้บ้าง
จริงๆแล้วนะคะคือเริ่มมาจากการที่เราเริ่มต้นทำธุรกิจอย่างถูกวิธีแล้วก็ถูกต้อง
ค่ะ
ตัวแจงเองเริ่มเข้ามาด้วยการลงมือทำก่อนเป็นคนแรกๆค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ลงมือทำลองผิดลองถูกจนเราเริ่มนะคะมีวิธีการที่ถูกต้อง
ค่ะ
มีวิธีการที่เราสามารถประสบความสำเร็จในธุรกิจนี้ได้ตาม step ตามระบบค่ะหลังจากนั้นนะคะ
ค่ะ
เราก็เริ่มนะคะส่งต่
ค่ะ
อให้ทีมงานให้ผู้นำของเราได้ก๊อปปี้ทำเหมือนเรานะคะเราจะสามารถประสบความสำเร็จให้รวดเร็วแล้วก็ยั่งยืนมันก็ต้องสำเร็จกันไปทั้งทีมค่ะ
ค่ะ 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 คราวนี้ต้องถามนิดนึงค่ะคุณแจงว่าในทีมหรือว่าคนที่อยู่ในทีมของคุณแจงเนี่ยความสำเร็จในระยะเวลาอันสั้นที่สุดใช้ระยะเวลาเท่าไหร่คะ
ถ้าหลักแสนต่อเดือนเขาสามารถมีรายได้เนี้ยตั้งแต่เดือนแรกที่เข้ามาทำ
ตั้งแต่เดือนแรกเลยเหรอ
ตั้งแต่เดือนแรกที่เข้ามาทำ
อืม
มันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายๆอย่างนะคะ
ค่ะ
อย่างตัวเขาเข้ามาเริ่มต้นทำอย่างจริงจังใช้ระบบ
ค่ะ
100% จัดเวลาลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะ
อืม
เขาได้เจอเครื่องมือที่ตอบโจทย์ในเรื่องของรายได้
อืม
อยู่แล้ว
ก็คือเหมือนกับว่าให้เรามีความมุ่งมั่นแล้วเราก็มาบริหารใช่ไหมคะมาบริหารอีกทีหนึ่งเพื่อให้เราไปถึงเป้าหมาย
ใช่ค่ะ
ในทีมงานเนี่ยคนที่สามารถประสบความสำเร็จได้รายได้หลักแสนเร็วที่สุดก็คือใช้ระยะเวลาแค่1เดือน
เอาจริงๆไหมคะ ทีมแจงอ่ะเคยมี2 วัน 100,000
2 วันก็ได้แล้ว
ใช่ค่ะ
ต้องเรียกว่าต้องมีโค้ชที่ดีต้องมีไอดอลที่ดี
คืออีกอย่างหนึ่งที่ทำให้สามารถมีรายได้ 100,000 บาทได้ในโปรเจกต์
ค่ะ
MDX ที่เข้ามาค่ะ
โอ้อันนี้น่าสนใจเราสามารถไปหาความรู้ของโปรเจกต์ MDX ได้ที่ไหนบ้างคะ
ได้ที่นักธุรกิจ แอมวิชทั่วประเทศเลย
อ๋อได้ที่นักธุรกิจเลยนะคะ
ใช่ค่ะหรือว่าติดต่อที่ แอมวิช ยูนิเทค
ได้ค่ะ
ได้เลยค่ะ
อยากจะให้คุณแจงนะคะช่วยให้กำลังใจแล้วก็ให้ข้อคิดสำหรับคนที่กำลังมองหาความสำเร็จแบบคุณแจงค่ะ
แจงมั่นใจว่าทุกคนนะคะที่กำลังมองหาโอกาสนะคะที่จะเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตและมีรายได้เพิ่มอีกช่องทางหนึ่งนะคะ step แรกลงมือทำเราจะมีรายได้แน่นอนค่ะแต่วันนี้การที่เราจะประสบความสำเร็จนะคะอย่างยั่งยืนและ ประสบความสำเร็จรับรายได้แบบที่เรียกว่า passive income อย่างแท้จริง คือการที่เราทำธุรกิจอย่างถูกต้องถูกวิธีและสามารถช่วยเหลือผู้คนที่ต้องการประสบความสำเร็จแน่ค่ะแจงเป็นกำลังใจให้ตัวแจงเองก็เป็นคนหนึ่งค่ะที่เริ่มต้นจากการที่มีความต้องการอยากประสบความสำเร็จนะคะการลงมือทำอย่างต่อเนื่องนะคะแล้วก็การที่เราเป็นคนหนึ่งค่ะที่โฟกัสเป้าหมายนะคะเจอเครื่องมือที่ใช่นะคะแล้วลงมือทำแบบกัดไม่ปล่อยนะคะก็ ยินดีต้อนรับทุกท่านนะคะที่ เข้ามานะคะรับฟังหรือสนใจนะคะธุรกิจ แอมวิช ยูนิเทค นะคะเข้ามาแล้วนะคะอยากให้ทุกคนเปิดใจนะคะให้โอกาสตัวเองให้โอกาสผู้เปิดโอกาสของเรานะคะให้ได้มีการบอกเล่าธุรกิจนะคะแล้วเราก็สามารถเข้ามาลงมือทำแล้วก็ประสบความสำเร็จไปด้วยกันได้ค่ะ
โหพี่แจงค่ะวันนี้นะคะต้องบอกว่าได้ข้อคิดของการสำเร็จแบบยั่งยืนก็คือต้องมีความมุ่งมั่นลงมือทำและอย่าย่อท้อใช่ไหมคะแล้วความสำเร็จแบบพี่แจงก็จะอยู่ในมือคุณเช่นกันนะคะได้ค่ะวันนี้นะคะได้ข้อคิดดีๆจากพี่แจงไงต้องขอขอบพระคุณมากเลยนะคะสำหรับเวลาที่สละมาคุยกับทางเรานะคะขอขอบพระคุณนะคะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ผู้ชมคะและตอนนี้นะคะก็หมดเวลาลงแล้วนะคะพบกับดิฉันได้ใหม่ในเทปหน้าค่ะวันนี้เราสองคนขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ